นี่แหละเขามักมุ่งแม่ค้า
อันนี้สินลงมันแตกเหนียงบักลายเลยนี่โอ้ <laughs> มึงเหนียง โอ้ เหนียงหลายเลย มึงเหนียงหน่อยเหนียงไง ช่วงนี้ก็ ผักหวานกับไข่มดแดง ไปแกงใส่กัน
โอ้มันสิได้สองสามสอง สอง
ผักหวานกับไข่มดแดงไปแกงใส่กันนะครับผมวิธีชาวสวนครับผม บ่ว่าปลูกอันใดครับมันก็ต้องได้ขายล่ะพี่น้อง บ่ได้ขายก็บ่ปลูกล่ะ <laughs> แต่ว่าจักสิมีราคาบ่มีราคาครับผมอีกเรื่องนึงครับผม หน่อไม้ช่วงนี้ ก็จะมีราคานิดนึงครับผมก็พอได้ขายนี่แหละ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม กับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง6 โมงครับผม กับหลวงพ่อ ลั่นระฆังครับผมลั่นโป่ง กับบรรยากาศสดชื่นครับผมอยู่ ริมแม่น้ำพอง เสียงนกครับผม เซี่ยวครับผมป่ากระบอนดีดี ครับ ภารกิจที่เว้าไว้เมื่อวานครับผมว่าจะมา ครับหน่อไม้ครับผมนี่ผมก็ พอเฒ่าก็ออกมาแล้วล่ะครับผม ครับหน่อไม้เหนียงหน่อไม้พี่น้อง นี่นอบ่นี่โอ้ นอมีอยู่ท่านไงพี่น้องเปิดไฟยักหน่อย โอ้ฟังเสียงนกพี่น้อง นกแตกแซวเลยออกหากินครับผมช่วงเช้า พี่น้อง นอใหญ่กับนอสั่น นี่ก็เหนียงใหญ่ๆพี่น้อง หน่อสวยครับผม ครับผม หลังจากที่เอาสวนจากสวนนั้นแล้วครับผมก็เอาก็มาเอาอีกสวนไอ้เปิดสปริงเกอร์ครับเปิดสปริงเกอร์เมื่อวานหน่อนี่หน่อใหญ่กว่าหมู่ครับผม หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่าอันงวดก่อนนี่มัน ไอ้ บ่เห็น ตอนผมมาตัดบ่เห็นครับผม โอ้ <laughs> ใส่พลังงานอยู่พี่น้อง หน่อใหญ่ครับผม ปุ้ย หน่อไม้แรง โลเป็นพี่น้องนี่ เป็นโลเป็นโลครับ ก็จะ ได้พอดีพี่น้อง ได้พอดีเลยโลครับผม นี่ผม ตะกี้ใบมันเต็มอยู่พี่น้องผมก็เลยกวาดกวาดกวาดเขาค้น เงาไผ่เบิดครับ กวาดเขาค้นเงาไผ่ คันมัน นอใหญ่พ่อเอาอีหลีจังสิพ่อได้พี่น้องนี่ <laughs> จังสิเห็นว่ามันพ่อเอา บ่ซั่นนี่ มันแห้ง ครับผมยิ่งบ่ได้รดน้ำ แห้งทันที นี่ครับนอขึ้นมา พ่อเอาบ่ครับนอนนี่ โอ้นอนนี่พี่น้อง บ่เอาครับนี่ โอ้รุ่นเดียวกันเลยครับผม อีกสองมือ สองมือครับผมนอนนี่ ปกไว้ปกไว้ โอ้ ปลาบ่อนดีดีพี่น้องอยู่ใต้อุ้มไม้ <laughs> ช่วงเช้าครับผมปลามันขึ้นดี นอนนี่ก็ บ่ทันปานใดพี่น้อง คันมัน บ่พออีหลีจังมาเอาครับผม แหนงแหนงมื้อนี้ครับแหนงกับพ่อตะปุ สามแหนงครับ ซุมนี้ยาวอยู่พี่น้อง ไต่ทั้งไต่มีครับแหนง มีน้อยพี่น้อง ยังไม่พอเอา ท่านนี่พอเอาตุปุติปิ เงา มีอยู่ นอนหนึ่งนอนเงี้ยเงี้ยเป็นโลกนะ
ก่อนเลย
ก่อพุ่นเอาแล้ว อันนี้ บ่ท่านเอาบ่พอเอาบ่
เอารถซ้ำนั่นละพอดีเขา
แต่ว่าอีกนอนหนึ่งพุ่นมันซ้ำๆกัน เรียกว่าท่านเอาหามันบ่พอว่า นั่นน่ะอยู่ริมๆละ ย่างไปด้านหน้าพุ่นละ
นี่เขามักมูแม่ค่ะ
ยังพอนอน นี่ มันขึ้นนอ
แกงไหม
นอนั่นบ่เห็นจนยาวหมดก้น มันทันได้ขึ้นยาวบัง นี่พอดีเลย เดี๋ยว นี่เด็ดกวด ใบมันซุ่มแล้วกวดเขาต้อม ให้มันซุ่มเกิดนอดี เดี๋ยว กำลังเกิด ถึงน้ำแห้งงามไว้เด่น ตุปุติปิ เอาใบไผ่ถมมัน ให้มันซุ่ม โอ้ งามเร็วอยู่ ถึงน้ำงามเร็วอยู่ แยงเหลือไปปอกทุบเกียง เกียงทุบเกียง ซุ่มนี่เอาปอกมันจังสิบ่ หก หักออกพร้อมมันยังบ่หก กำลังขึ้นหลายหน่อ พุ่นกว่าพุ่นก็นี่ กำลังขึ้น ทั้งแหนงทั้งหน่อ มันถึกน้ำมันก็ติ นี่ไปนานแล้ว อีกจัก
นี่
อาทิตย์สองอาทิตย์นี่คันฝนบ่ตกใส่ มันก็สิได้ขายหลายอยู่ อาทิตย์สองอาทิตย์ ปุ๋ยบ่ได้ใส่ <laughs> หดแต่น้ำเอา
นี่หามเลย
หน่อรุ่นนี้ก็สิบ่แปรโลติ มันยาว มันได้ บ่ขาด มันได้ขวาบ่ล่ะพ่อ อันมันสิกายอันนี้เด้กายหน่อไตมันเด้เอาช่วง แหนงทั้งไตมันสิบ่เกิด เออไม่งั้นจะเฝ้างัดไว้เฝ้างัดวะมันสิขาด เอาตะมีดจะปาดเอามันจังง่าย โอ้ตาตัดตานัวพอดี ยังอยู่หรอวะนี่ทางนี้ได้แต่ว่าทางนี้บินนิดนึง เอามีดมาปาดเอามันยังง่ายดี
โอ้นี่มีแต่นี่
อันคือว่าเราพอสามเนียงสามสี่เนียง ข้าวเดียวเดี๋ยวมันหก นี่ทั้งทึ่งนะทั้งทึ่งสามเนียง มันเป็นน้อยอยู่ข้างบน ก่อทั้งที่ มันท่านเห็นขึ้น นี่แต่แหนง แต่แหนงแต่แหนง พอดีถึกน้ำ แหนงกับท่านพ่อเอา อันนี้สินลงมันแตกเหนียงบักลายเลยนี่โอ้ <laughs> มึงเหนียงโอ้ เหนียงหลายเลยนี่เหนียงหน่อยเหนียงไง มันเป็นอุ้มมัน ซุ่มดีอยู่แล้ว แดนเขาเจ้า เดี๋ยวซุ่มมันสิหก ต้องเอาออกซุ่มมันสิหก ขันบ่เอาออก ข้าวเดียวเฉลี่ยวเนี่ยหกอึ้งตึง ทำนี่มันก็ เกียงได้เด้
โอ้ยบ้านคุณบ่มีมันก็ลองมึงเสร็จแล้วซ้ำนี่
เกียงได้ทำนี่
นั่นพ่อเอาเป็น
พ่อเอาอยู่ที่พ่อ
หรือว่า
อันงวดรุ่นจังเอา
ถึงวัดรุ่นจึงเอา
โอ้มันนี่ใช่ไหม สี่นอเลย1 2 3 4เงาเดียวคันตัดได้ขนาดมันเหลือไว้เกิด โอ้ซุ่มดีอีหลีนอ บ่ทันได้กวด มาต้อม พอกระเทินครับ เกิดดีเอาขี้เป็ดมาใส่มัน เหนียง สินออกขึ้นเหนียงหลาย เอาเนี้ยงพร้อม
มันบ่ออกมันหกมันทำมันใหญ่ขึ้นมามัน เอ้ย
ข้าวเดียวหกเหลียวเนียงบ่ออก หักออกคันว่าเอาไปขายก็เอาไปแจก สมใดสมหนึ่ง ปอกแกงได้เบิด กำลังขึ้นพี่น้องกำลังเป็นนอ พี่น้อง กำลังเป็นนอ คุณพ่อทั้งคุณเด้อ กว่าอีก 2-3 กว่าทั้ง อันนี้ก็สิพอกระเทือน มันบ่พอ ถุงอีหลีจังมาเอามัน <laughs> พอกระเทือน เดี๋ยวสิเลี่ยมก่อนพี่น้อง เลี่ยมออก เพราะว่า พ่อเฒ่าเราตาบ่ดีครับผม <laughs> ตาบ่ดีก็ต้องเฮ็ดซอยกัน ผม คันเรามาผู้เดียวคันเราบ่ออกเลยครับมันสิหก มันหกเร็ว ครับมันหกเร็วมันเป็นแหนงมันแตกใบ บัดทีนี้เป็นอุ้มหนาตื่นๆเข้ามาบ่ได้เลย <laughs> ตอนนี้ตะเกาก็เป็นนอดี มันต้องสิถึงน้ำ นอปุ่นกับว่าท่านพ่อเอาหรอก
สองสามมื้อแล้วมา เอามันมา อ้ายเดี๋ยวมันคือสี่มันก็บ่มาหาเอามันเอา
บ่กล้าเอา
บ่ถึงตัวน่ะ
แต่ว่า ตัดไว้อยู่พุ่นเอาใบไผ่ปกไว้อยู่คันห้าแก่มา ว่าที่โทรไปก็ จักตีรับบ่รับ พี่น้องอันนี้ก็มาจากสวน สวนเทิงเอิ้นสวนเทิงครับผม นี่ก็ สิมาเอาจาก สวน นี่ละ ตัดกับปลาเฒ่า โอ้ พี่น้อง สิได้คัดแยกตัวไป <laughs> สวยแล้วพี่น้องสวยแล้ว ครับ สิได้คัดแยกออก นี่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ ผักหวานกับไข่มดแดง ไปแกงใส่กัน
โอ้มันสิได้สองสามสอง สอง
ผักหวานกับไข่มดแดงไปแกงใส่กัน ผักหวานก็หลายอยู่ตลาดไข่มดแดงก็หลาย แต่ว่าจักสิหน่อยหลายแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่ง <laughs> คิดเอาซื่อๆครับว่ามันต้องหลายเพราะว่าผู้หาแง่ขายก็สิมีคือกัน ครับ นี่ครับ วิธีชาวสวนครับผม เพิ่น สวนข้างๆกันเพิ่นตัดผักอีตู้พี่น้องตัดแล้วเพิ่นก็ ตอนเช้าๆเพิ่นก็มาเปิดน้ำหดนี่ละสปริงเกอร์ ครับอันนี้กับป้าบักเขือเพิ่นก็เท่ากับ ต่อตีนเลี่ยม ทั้งตายพี่น้องจักสิได้ขายซ้ำใด มันมีบางต้นที่ตายครับผมตาย นี่เราไปหมุนว่าวสปริงเกอร์ครับผมเพราะว่าผมพดไผ่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่น้องผลงานไผ่เฮาครับผมนอไผ่เหนียงไผ่ ครับ ก็จะได้ประมาณ2ถุงอยู่ที่ ครับ2ถุง ก็ ให้ถุง เอาไว้วางไว้แถวนี้แหละครับเดี๋ยว ทาง เฒ่าแก่เพิ่นก็จะมาเอาครับช่วงเช้าประมาณ2 โมงกว่าๆนี่แหละพี่น้อง มารับเอาถึงสวนครับเพราะว่าทางเขามาสะดวก ง่ายแต่ว่าก็ง่ายนิดนึง ครับผม นี่แหละครับผมวิธีชาวสวนครับผม บ่ว่าปลูกอันใดครับมันก็ต้องได้ขายล่ะพี่น้อง บ่ได้ขายก็บ่ปลูกล่ะ <laughs> แต่ว่าจักสิมีราคาบ่มีราคาครับผมอีกเรื่องนึงครับผม หน่อไม้ช่วงนี้ ก็จะมีราคานิดนึงครับผมก็พอได้ขายนี่แหละก็บ่ถือว่าราคาสูงดอกเพราะว่าเฮาเอาส่งพ่อค้าครับผมส่งพ่อค้าจักเพิ่นสิให้จักบาท เพราะว่าก็ ไผแหน่ครับไผแหน่ มันจะมีช่วงนี้ผมก็บ่รู้กัน มันหันกับว่าบักแตงมีราคาบักเขือก็มีราคาแต่บ่ <laughs> อยู่ตลาดมีราคาแท้พี่น้องแต่ว่าชาวสวนนี่เฮาจักสิได้ส่ำใดครับเฮาก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง คันเฮาปลูกเองขายเองนี่ ไปขายเองตลาดนี่มันก็จะ ลำบากนิดนึงซึ่งบ่รู้ว่า หลายอย่างครับผมหลายอย่างแต่ว่าคันเฮาปลูกเราให้พ่อค้ามาเอานี่มันก็จะสะดวกสบายครับผม มันก็จะดีนิดนึงครับผม พ่อเฒ่าเปิดน้ำมาแล้วพี่น้อง สปริงเกอร์มาแล้ว เอาครับสำหรับที่นี่ก็บ่มี อิหยังมากมายครับผมก็ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งกัน นี่แหละพี่น้องวิถีชาวสวนครับผม ตัด กอไผ่ครับผม ตัดกอไผ่ตัดหน่อไม้ <laughs> ตัดหน่อไม้พี่น้อง ผมก็ตื่น บ่เช้าปานใดดอกสวยเนี่ยครับผมสวยเนี่ยมา ตัด พาพี่น้องมาตัดสับหน่อไม้ครับผม ส่งตลาด ครับสำหรับที่นี่ สวัสดีครับ